สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ แหมได้ยินเสียงแก๊ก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  <coughs> ฮัลโหล test สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะประจำในวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 นะครับ แรม 14 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะจะออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะครับ <coughs> สามารถทำการมงคลได้วันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ ที่ดีจริงๆนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อนเลยนะ แล้วผู้ที่ฝันในแรม 14 ค่ำ ความฝันในแรม 14 ค่ำก็จะเหมือนกับฝันแรม 13 ค่ำ นะ คือฝันความฝันเนี่ยจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับก็ขอให้โชคดีฝันให้มันดีเข้าไว้ มาถึงใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวัน เสาร์ นะ วันนี้จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีนะเพราะให้ใส่ชุดเก่าก่อนนะสระหัวใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดผมใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ ดีด้วยเช่นกัน นะ ในดวงชะตา โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันต่อเนื่องเลย <coughs> เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ ปิ้ง โชคชะตาของท่านในช่วงนี้ นะครับเต็งเนี่ยได้ใบที่75นะ โชคชะตาในช่วงนี้ถือว่าสรรพสิ่งหยุดนิ่งนะครับไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือก้าวหน้ามากนักแต่เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้มีสิ่งที่ดีก้าวเข้ามาสู่ชีวิตในดวงชะตาของคุณ ความคาดหวังในช่วงนี้จะไม่เป็นไปตามที่ท่านหวัง นะไม่คุณจะต้องเปลี่ยนวิถีแนวทางสมัยในเรื่องของความรักของท่านก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะครับระหว่างท่านกับคนรักนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ในการตัดสินใจ นะครับรักก็คือไม่รัก นะรักก็คือรัก นะประมาณนี้ในดวงชะตาของคุณคุณต้องเด็ดขาดเลยฉันจะขึ้นคานตลอดชีวิตคุณก็ต้องเด็ดขาดเลยอย่างเงี้ยนะคานทองวิเวกประมาณนี้ ต่อมาธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ก็จะเกิดปัญหาอุปสรรค มากมาย นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกและพิจารณาอาชีพอื่นเสียใหม่ถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการสมัครงานหางานทำ นะครับก็ถือว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแนวทางในการหางานเสียใหม่ถึงจะดีนะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบวันนี้ก็ ยังบอดีนะ ยังไม่ค่อยดีนะในดวงชะตา โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day กันเลยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยมันเสียวคอมดับเหลือเกิน มันก็ตามสภาพนะทำงานมากเกินไปมันก็ดับนะ มันมี safety cut ในตัวนะ <laughs> ที่ข้างมันดับปุ๊บโอ้โห แหมหลายครั้งนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ทำคลิปดูดวงชะตา ของเดือนพฤษภาคมทั้ง12ราศีเห็นไหมทำตามสัญญา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย12ราศีจะปล่อยทีเดียว นะครับไม่มี ช่องไหนไม่มีใครทำแบบนี้หรอก นะครับมีแต่ของอาจารย์คนเดียวเท่านั้นทำเพื่อแฟนคลับ นะของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน นะครับจะได้ดูพร้อมกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ฉันก่อนฉันหลังมาหน้ามาหลัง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 หน้า <laughs> อันนี้ โอ้โหทำทั้งคืน นะส่วนมากนี่จะใช้เวลาตอนกลางคืนนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสี่นะโอ้ยพูดไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ นะวันนี้ก็ฝนตกก็มีนะ มันเป็นจังหวะ ต้องหาช่วงเวลาว่างในการบันทึก นะ บางทีง่วงนะเนี่ยช่วงสงกรานต์นี่อยากจะนอนนะ หมออยากนอนนอนสัก2 วัน นะไม่ต้องทำอะไรนอนอย่างเดียว <laughs> จะได้มีพลัง โอเคเพราะฉะนั้นดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าคุณไม่ดีนะพุธเป็นกาลีประจำวัน เพราะฉะนั้นพุธเป็นกาลีประจำวันเนี่ยนะของวันเนี้ย ทุกคนเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา โดยรวม นะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยก็คือคนเกิดในวันพุธกลางวันไง ชาวราศีเมถุนชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับในเรื่องของการเจรจาหรือคำพูดต่างๆจะสร้างความเสียหายไง ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆหรือการลงทุนก็จะขาดทุน ไม่ดี นะแต่ในวันนี้คนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับถือว่าคุณเป็นสีทนได้ประจำวันคุณจะมีรายได้หรือการเงินของคุณก็จะหมุนดีขึ้น มีเสน่ห์ต่อสังคมต่อคนทั่วไป นะในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยถ้าคุณแต่งตัวแบบธรรมดา เสื้อยืดคอกระเช้าตัวหนึ่งโอ้โหทำไมสวยหล่อจังเลยอะไรเงี้ย ถือว่าก็ดีนะในดวงชะตาของคุณคุณก็สามารถเสี่ยงโชค ได้ในวันนี้นะครับ สีที่ควรเว้นในวันนี้ก็คือเว้นสีเขียวเพราะสีเขียวไม่ดี นะครับสีที่ดีก็จะมีสีม่วงฟ้าแดงชมพูแล้วก็สีดำ สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีฟ้านะครับสีฟ้าดีสุด รองลงมาคือสีชมพู นะครับอัญมณีประจำวันก็จะมีเพชรนะ เพราะฉะนั้นคุณ สามารถที่จะใส่เพชรได้ นะครับก็ดีในดวงชะตาของคุณ นะแล้วก็ทิศที่ดีก็จะเป็นทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่าลืมดูแลตัวเองรักษาสุขภาพ นะในเรื่องของไวรัสโควิดมันก็ปีนึงเต็มๆแล้ว อย่าตื่นตระหนกนะให้คุณดูแลตัวเองแล้วกันมันจะกลายพันธุ์ยังไงก็แล้วแต่ นะครับจะตายชีวิตคนเราเนี่ยทุกคนต้องตายครับ ขึ้นอยู่ว่าจะตายช้าตายเร็วตายแบบไหนตายแบบทุกข์ทรมาน นะ หรือตายอย่าง ทันทีทันใด <laughs> แหม จริงๆนะคือในดวงชะตาเนี่ยนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เคยบอกว่าคุณจะต้องเตรียมตัวตายตลอดเวลา นะครับแต่ก็แปลกนะคนที่เตรียมตัวตายตลอดเวลาเนี่ยมักจะไม่ตาย อยู่นานมากอายุยืนแต่คนที่ไม่อยากตายมักตายด่วนอย่างฉับพลันตายอย่างรวดเร็วมันก็แปลกเหมือนกันนะ ฉันไม่อยากตายแป๊บเดียวตายละ <laughs> แต่คนที่บอกไม่อยากจะอยู่ซึ่งมันถึงมันอยู่นานก็แล้วเหลือเกิน มันก็แปลก เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปอะไรมากมายเลยนะคุณทำงานของคุณให้ดีที่สุด นะครับระมัดระวังตัวนู่นนี่นั่น นะก็ดูแลตัวเองไปนะครับทำมาหากินขยันขันแข็ง นะให้อยู่ในศีลธรรมเขาไว้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวค่อยตอบนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของ คุณเนี่ยนะครับบอกแล้วนะคนเกิดวันอาทิตย์ ดาวอาทิตย์อยู่ที่ไหนเงินทับตัวครับเงินล้านทับตัวในวันนี้นะคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณอาจจะมี ต้องใช้ความอดทนนะครับต้องขยันหมั่นเพียรให้มากคนเกิดในวันอังคารก็ถือว่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดี นะครับคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ย ดวงคุณให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ ต่างๆนะครับคนเกิดในวันพุธกลางคืนคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตาคุณ นะคนเกิดในวันเสาร์ก็อาจจะคิดมาก นะครับก็อย่าคิดมากจนเกินไปให้คุณใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุด นะในดวงชะตา โอเคนะครับ หายใจไม่ทันนะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม มาถึง มาดูตามเดี๋ยวพูดถึงดาวเดี๋ยวพูดถึงดาว วันนี้นะครับดาวก็จะมีในส่วนของดาวพระจันทร์นะดาวจันทร์ติดพินาศตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะ แต่เช้าก็ถึงเวลา 11 นาฬิกานะติดแต่เช้ามืดแล้วติดไปถึง 11 นาฬิกา 55 นาทีโดยประมาณตีเที่ยงมาก็ได้ นะพอเที่ยงไปแล้วเนี่ยดวงชะตาของคุณถือว่าในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จนะถ้าคุณติดต่ออะไรตั้งแต่เที่ยงไปต้นไปเนี่ยดีนะครับ สำเร็จนะคุยในเรื่องงานเงิน นะขอยืมตังค์นะ สำเร็จดีในดวงชะตาคุณโอเคเมื่อไหร่ล่ะนะเอาเท่าไหร่ นะโอ้ยเอาน้อยไปเอาเยอะกว่านี้ไหม <laughs> โอ้โห นะ โอเค ในดวงชะตานะครับมาถึง เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงในเรื่องของเลขนําโชคนะเดี๋ยวอาจารย์จะ เนี่ยแหละ <laughs> อย่าทำเนี่ยไม่ต้องห่วง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย รอบเนี้ยบอกได้เลย 99.9% นะครับในดวงชะตาในดวงดาวมันได้ตำแหน่งที่ดีนะให้คุณรอติดตามรับชมรับฟังในคลิปของอาจารย์ได้เลยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดูราศีเมษ ดวงคุณในเรื่องของงานเสาร์วันนี้เป็นอย่างไรก็ดี นะครับบริวารช่วยเหลือดีงานไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถปกครองได้ นะครับในเรื่องของการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะในดวงชะตาคุณเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยนะครับอีกไม่นานเนี่ยเงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณ นะครับหนึ่งเงินที่ได้มาในระดับหนึ่งสองคือเงินจากบุญ เพราะฉะนั้นคุณมีบุญมากขนาดไหนเนี่ยก็แล้วแต่นะบางคนก็อาจจะได้เป็นล้านก็มีนะบางคนก็อาจจะได้หลักแสนก็ได้มันก็แล้วแต่ในดวงชะตาคุณ ครับส่วนในเรื่องของ ความรักก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภในดวงคุณในเรื่องของงานวันนี้ก็ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยายนะครับความรักก็มีความสุขดีนะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับดวงคุณวันนี้มีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับในเรื่องของ ผู้ใหญ่นะก็ยังให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของงานในวันนี้ถือว่าคุณจะมีความรับผิดชอบที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับคุณก็จะหมกมุ่นทำได้แต่งานรวมวันนี้ต้องระวังความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับหรือการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดเพราะดาวประจำตัวคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีให้ควรอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ที่มันเป็นเรื่องที่ สำคัญสำคัญดีกว่านะควรรอไว้ก่อน นะครับส่วนในเรื่องของ การเงินเนี่ยกระดุมพระกรรมะ <coughs> นะคุณอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนในเรื่องของงานหรือคุณอาจจะใช้เงิน นะครับในการจ้างคนทำงานก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับดาวประจำตัวตนุไปอยู่ในภพสุภะ ภพสุภะคือชื่อเสียงความดีงามความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในดวงชะตาวันนี้ก็ถือว่าคุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยต้องขยันให้มากการงานได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักก็เป็นปกติคนรักของคุณก็อยู่ในโอวาทที่ดีนะไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงคุณดาวประจำตัวก็ยังอยู่ในภพมรณะ นะครับคือชีวิตคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องหลังสงกรานต์นะ ตรงๆเลยในช่วงนี้ก็ต้องอดทนก่อนประคับประคองไปก่อนนะแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับในเรื่องของการเงินของคุณก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของงานวันนี้นะครับก็ถือว่ายังดีอยู่แต่ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชค นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันเนี่ย ในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวประจำตัวหมดแรงอ่อนกำลัง เป็นปะเป็นนิดไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับแต่ก็ยังร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยก็ยังพอที่จะมีอะไรดีๆเข้ามาให้คุณชื่นใจอยู่บ้าง นะในดวงชะตาของคุณอาจได้กินของอร่อยๆนะมีความสุขในเรื่องของความรักใช่ไหม ในดวงชะตาของคุณแต่คู่เป็นอรินะ <laughs> ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยและคู่ครองมักเป็นคนกวนๆด้วย นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลในเรื่องของงานเนี่ยกรรมะเป็นอริงานมักพบกับอุปสรรคหรือมีความยากลำบากกับคนอื่นหรืองานมักมีศัตรูคู่แข่ง นะครับเมื่อคู่แข่งคุณเป็นไงมั้งนะไม่คุณจะไปสนใจครับทำให้ดีที่สุดแข่งกับตัวเองดีที่สุด นะในเรื่องของการเงินก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับในเรื่องของความรักก็ต้องคุยกันให้น้อยๆเข้าไว้ดีที่สุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงคุณดาวอาทิตย์อยู่ภพปุตตะ นะครับวันนี้ในเรื่องของการงานคุณมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณ ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี นะครับการงานที่คุณทำเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปได้ประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตาของคุณ นะแต่ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยดาวกาลีอยู่ในเรือนของอายุให้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาเรื่องอุปสรรค ในเรื่องของสุขภาพนะนิดหนึ่งในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะครับถือว่าก็จะมีผลกำไรที่ดีเข้ามาด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> ธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพสัญชา นะวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับได้รับการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะ ในดวงชะตาของคุณเอ๊ะธนูใช่ไหม ทำไมมันไปไกลจัง <laughs> ธนูสิใช่ ในเรื่องของการเงิน นะก็ถือว่าได้เงิน นะครับในดวงชะตาของคุณนะก็ลุยให้เต็มที่ไปเลย ต่อมา อย่างรวดเร็วมืดแล้ว <laughs> ชาวลัคนาราศีมังกรเลย มังกรวันนี้ก็ถือว่าเป็นปกตินะแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมในเรื่องของการเดินทางหรือการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับในเรื่องของงานเนี่ยวันนี้ถือว่าดีนะสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับการเงินเนี่ยทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จนะไม่ว่าคุณติดต่องานกับต่างชาติ ดีมากในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมวันนี้ในเรื่องของการเงินก็จะมีดอกมีผลกำไรที่ดีเข้ามานะมีทั้งรายรับรายจ่ายก็ต้องดูแลให้ดีนะครับในเรื่องของการงานได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะคนมีอำนาจก็จะช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตาคุณด้วย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนดวงของคุณในวันนี้ถือว่าคุณจะมีโชคลาภ โชคลาภไม่พอเงินก็ทับตัวเป็นล้าน โอ้โห ดีมาก นะให้ระวังอุบัติเหตุ อย่างน้อยๆมีบาดกระดาษบาด ทำอะไรด้วยความไม่ประมาทนะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของเงินก็ยังดีอยู่นะครับ โอเคต่อมาเลยมาเสี่ยงไพ่ให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ชุบ ใบที่สาม โอเคนะให้เวลา10 วินะครับเริ่ม จิกหงอชาฉีงอฉีกปอยก้าวจับ ฉีกปอยเข้าจับทำสมาธิเลือกไพ่ก่อนนะ เย็นไหม <coughs> คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง วันนี้คุณได้ฟ้า ราชินีถือไม้เท้านะ งั้นดวงชะตาคุณเนี่ยนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงาน นะครับรู้สึกทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเข้าที่เข้าทางด้วยตัวของมันเองนะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีเรื่องเสียเงินนะครับมีรายจ่ายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะแต่สุดท้ายคุณก็จะยอมจ่ายเพราะคุณเป็นคนที่ชอบใช้เงินในการแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสได้พบรักอย่างไม่คาดคิดนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สองวันนี้คุณได้ฟ้า The Fool นะถือว่าในเรื่องของการงานเนี่ยคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของงาน นะครับในเรื่องของการเงินก็ยังไม่ค่อยแน่นอนนักเรื่องเงินนะคาดหวังอะไรยังไม่ค่อยได้นะครับในเรื่องของความรักมักจะเจ้าชู้ นะแต่ถ้าคุณชอบพอใครแล้วคุณก็จะลุยจีบด้วยเช่นกัน ในดวงชะตาคุณนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า เด็ก ถือถ้วยนะ เหมือนปลาได้น้ำมีความสุขนะอิ่มเอิบดีในดวงชะตา ในเรื่องของการงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรืออยู่หลังฉากนะครับหรือเป็นช่างตกแต่งใบหน้าออกแบบของสวยของงามต่างๆดีในเรื่องของการเงินก็ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ยังสนุกในการใช้จ่ายอยู่ในช่วงนี้แต่ก็จะมีโชคลาภลอยเข้ามาในเรื่องของความรัก นะครับความรักนี่ก็แบบเป็นในลักษณะแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน อะไรมากมายนะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะครับทั้ง12 ราศีถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ